สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ในงวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง นะครับผม วิ่งรูด สอง กับ สาม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม แปดเจ็ดสอง นะครับผม เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม แล้วก็ สามศูนย์ เป็นเลขล่างนะครับผม สำหรับ สามศูนย์ แอดมินเจาะไม่เข้านะครับผม ก็เข้าเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะครับผม สาม มานะครับผม สอง มา สำหรับเม็ดเดียวเราไม่มานะครับผม สำหรับ สาม ตัวแตกนะครับผม เจ็ดสองแปด ออก แปดเจ็ดสอง สำหรับชุดวินนะครับผมเข้านะครับผม ก็ถือว่าผ่านนะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม แล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบเล่น สาม ตัวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่หนึ่งนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผมเป็นชุดวินนะครับผมมี หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่หนึ่ง วิ่งรูด ห้า และก็เจ็ด สำหรับหนึ่งนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปดนะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้าจะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ และก็ห้าเจ็ดนะครับผม สำหรับเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้านะครับผม เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผม คือสองสี่แปดนะครับผมเป็น ชุดวินชุดเด่นนะครับผมอุ้ย แอดมินเขียนผิดแล้วนะครับผม สองสี่เจ็ด สองสี่แปดนะครับผม สามหนึ่งห้า มีสองเจ็ดเก้า แล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับ หวยรัฐบาลไทยนะครับผมในงวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับผมวิ่งรูดห้ากับเจ็ดนะครับผม เม็ดเดียวนะครับผมคือหนึ่ง สำหรับหนึ่งนะครับผมแอดมินจะเน้นให้นะครับผมคือหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สำหรับห้านะครับผม ห้า สาม ห้า สี่ ห้า สอง สำหรับเจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด หก แล้วก็เจ็ด เก้านะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ